ช่วงที่2ครับกับรายการครบเครื่องเรื่องชาวบ้านนะครับในช่วงที่2เราจะมาติดตามประเด็นร้อนอีกเรื่องหนึ่งนะครับก็คือเมื่อวันที่13กันยาที่ผ่านมานะครับก็มีชาวบ้านจำนวนมากกว่า300คนนะครับก็ออกมาเคลื่อนไหวคัดค้านบ่อขุดแร่ดินขาวนะครับ ที่บ้านสะแพหมู่ที่3แล้วก็หมู่7นะครับตำบลบ้านสาแล้วก็อำเภอแจ้ห่มจังหวัดลำปาง
จริงๆประเด็นนี้นะครับท่านผู้ชมทางบ้านคุณชัยรันครับ
ครับ ครับ
ทางชาวบ้านเนี่ยได้มีการทำหนังสือร้องเรียนนะครับไปยังพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในสมัยนั้นท่านยังเป็นหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติตอนนี้ท่านก็ยังเป็นอยู่
ครับ ครับตอนที่ทำหนังสือร้องเรียนในวันนั้นเนี่ยก็คือช่วงในวันที่
นะครับ
25 มิถุนายนนะครับก็ทำร้องเรียนผ่านมาอย่างองค์กรพิทักษ์ความเป็นธรรม
ครับผมใช่ ถูกต้องครับ
ครับ
ซึ่งองค์กรเราก็ได้นำเรื่องดังกล่าวนะครับผ่านไปยังนะครับพลเอกยอดยุทธบุญญาธิการนะครับซึ่งท่านได้รับเรื่องไปดำเนินการอยู่
ครับ
นะครับ
ตรงนี้รายละเอียดเป็นไงครับอาจารย์โรจนศักดิ์ครับ
ก็คือเป็นเรื่องของการที่ชาวบ้านเนี่ยออกมาคัดค้านในเรื่องของการทำบ่อดินนะครับแร่บ่อดินขาว นะครับทีนี้ประเด็นตรงนี้เนี่ยนะครับก็ได้มีการขับเคลื่อนขึ้นมา จากประเด็นดังกล่าวเนี่ยนะครับ ผู้ให้ข้อมูลเรานะครับไม่สามารถเปิดเผยได้เนี่ยนะครับก็มีการที่จะพยายามคัดค้านอยู่แต่ทีนี้ว่ากลุ่มนายทุนเนี่ย
ครับ ครับ
นะครับค่อนข้างที่จะมีกำลังภายในพอสมควร นะครับก็เลยมาร้องเรียนกับองค์กรเรา
ครับ
นะครับองค์กรเราเลยก็เลยนำเสนอไปในครั้งแรกนะครับครบเครื่องเรื่องชาวบ้าน
ครับ
นะครับแล้ววันนี้การร้องเรียนดังกล่าวก็ประสบผลสำเร็จ
ระดับหนึ่ง
ชาวบ้านรวมตัวกันเลยในระดับหนึ่งที่ค่อนข้างว่า
ครับ ตอนแรก ในช่วงนั้นผมจำได้ว่าชาวบ้านกลัวนะที่จะ
เปิดเผย
เปิดเผยข้อมูลนะครับแต่ตอนนี้ชาวบ้านบอกว่าไม่ยอมแล้วนะครับ
ครับ ก็ องค์กรที่เรารับกันนะครับ
ดูหนังสือนะฮะที่เราได้รับมานะครับ
นะครับ ขออนุญาตนะครับ
ตัวนี้เป็นหนังสือเล่มใหญ่นะครับที่เราได้รับมา
เล่มใหญ่ พร้อมรายชื่อนะครับจำนวน200รายชื่อ
ครับ ครับ
นะครับ
ที่สำคัญคือในหนังสือเนี่ยก็จะมีแผนที่นะครับแผนที่
ในการ ระบุพิกัด
ครับ
นะครับใช่
ว่าเป็นจุดตรงไหนที่ทำให้เกิดปัญหาตรงนี้แล้วก็ชาวบ้านได้รับผลกระทบมากมาย
ใช่ถูกต้องฮะ
นะครับ
ตรงนี้เนี่ยนะครับวันนี้เราได้เชิญกำนัน
ครับ
นะครับซึ่งจะเดี๋ยวจะเข้าสายกับเรานะครับซึ่งกำนันเองก็จะเป็นในเรื่องของแกนนำอีกท่านหนึ่ง
ครับ ครับก็คือกำนันเพียรแต้มดีครับท่านเป็นกำนันหมู่ที่7นะครับจริงๆในหมู่ที่7เนี่ยท่านบอกว่าไม่ได้เรื่องที่เกิดเนี่ยไม่ได้อยู่ในพื้นที่ของท่าน
นะครับ เรื่องพื้นที่
แต่ท่านได้รับผลกระทบด้วยนะครับและท่
ในเรื่องอะไรบ้างที่ผลกระทบที่
านได้รับผลกระทบหลายอย่างฮะเดี๋ยวเราไปฟังท่านดีกว่านะครับว่าท่านได้รับผลกระทบอย่างไรนะครับแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือเมื่อวันที่13กันยาที่ผ่านมา
คุยกับท่าน ครับ
นะครับพอกลุ่มแกนนำโทรมาหาผมนะว่าวันนี้รวมตัวกันได้ถึง300กว่าคนนะครับ แล้วก็ตกใจเอ๊ะทำไมตอนแรกบอกว่าไม่มีใครกล้าออกเอกสาร เอาเอกสารนะฮะเป็นรายชื่อนะฮะให้ผมนะเป็นบัตรประชาชนตรงนี้เยอะแยะมากมายนะฮะมาเต็มหมดเลยแต่บอกว่าขอให้เป็นความลับ
ครับ ครับ
แต่ตอนนี้มันไม่เป็นความลับแล้วฮะเราก็เลยต้องนำเรื่องนี้มาคุยแล้วก็กระทุ้งกับหน่วยงานภาครัฐอีกทีว่าตอนนี้หน่วยงานภาครัฐจะเอายังไง
ครับ
เรื่องนี้เนี่ยขอเสริมนิดหนึ่งนะฮะหลวงพ่อท่านพูดแหละผมเลยว่าอาจารย์โรจน์ทำไมคนเขารู้ว่าเอ้าท่านหลวงพ่อครับมันออกสื่อตั้งแต่วันแรกที่นำเสนอไปแล้ว
ครับ ครับ ครับ
เรื่องอย่างนี้เนี่ยนะครับท่านผู้ชมทางบ้านครับเราต้องช่วยกันครับเพราะว่าโดยเฉพาะในเรื่องของการทำลายทรัพยากรธรรมชาตินะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญ
ครับ
ครับ
นะครับตอนนี้ไม่ทราบว่าท่านอยู่ในสายหรือยังครับท่านกำนัน
ยังครับเดี๋ยวต้องใช้เวลาอีกสักพักนะ
นะครับ
ครับ
ครับในการติดต่อนะครับแต่จริงๆผมว่าตรงนี้เราต้องช่วยกันนะและช่วยชาวบ้านเดี๋ยวเราไปเข้าสายกำนันเพียรนิดนึงนะครับสวัสดีครับท่านกำนันเพียรแต้มดีครับ
ครับผม ใช่ใช่
ครับผม
ครับขอถามท่านเลยครับเมื่อวันที่13กันยาที่ผ่านมานะครับที่มีการรวมตัวกันนี่เป็นยังไงบ้างครับผลจากการรวมตัวกัน
ก็ชาวบ้านทางสองหมู่บ้านเนาะ
ครับ
ครับ
หมู่3หมู่7ก็ประมาณ300กว่าคนเนาะ
ครับ
ครับ
ไปรวมตัวกันก็คือเพื่อคัดค้าน
ครับ
ไอ้ บ่อดินขาวครับอย่างแรกดินขาวนะ
ครับ
ครับ
เพราะมันเป็นไอ้ ต้นน้ำป่าต้นน้ำของน้องทาง หมู่3หมู่7นะครับ
ครับ
แล้วเป็นยังไงบ้างครับหลังจากที่มีการรวมตัวกันแล้วมีความคืบหน้าอย่างไรบ้างครับมีการร้องเรียนที่ไหนบ้างหรือเปล่าครับท่านกำนัน
ฮัลโหล
ก็
ครับ
ส่งไปทางอำเภอ
ครับ
ครับ
ทางจังหวัด
ครับ
ครับ
ทางจังหวัดนี่ผมได้ทราบว่าผ่านทางกอรมนจังหวัดไปด้วยใช่ไหมครับท่านครับ
ครับผมครับครับ
ครับแล้วตอนนี้มีการตอบกลับมาจากหน่วยงานภาครัฐที่ไปร้องเรียนบ้างแล้วหรือยังฮะ
ไม่มีครับไม่มีทาง
อืม
ไม่มี
อำเภอก็ไม่มี
ครับ
ไม่มีความคืบหน้า
ทางอำเภอก็ไม่มี
ครับ
ครับวันที่13ก็มีทาง
ผมทราบว่ามีผู้สื่อข่าว
ปลัดเนาะฝ่ายมั่นคงเข้ามาร่วม
ครับ มีหน่วยงานภาครัฐเข้าไปร่วมด้วยใช่ไหมครับความมั่นคง
ครับครับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เข้ามาร่วม
ครับ ครับและแต่ละหน่วยงานนี่ให้ข้อคิดเห็นยังไงครับ
อะไรนะครับ
แต่ละหน่วยงานนี่ให้ข้อคิดเห็นหรือว่าแนวทางยังไงบ้างฮะ มีบทสรุปออกมาไหม
ข้อแนวทางก็ ยังไม่มีแนวทางนะครับ
ยังไม่มีแนวทาง แต่ตอนนี้ชาวบ้านได้รับผลกระทบเยอะมากมาย
ครับผมมันถ้าว่าบ่อตัวนี้เกิดขึ้นนะ
ครับ
ครับ
แน่นอนเลยครับเพราะพื้นที่การเกษตรของราษฎรมันจะอยู่ข้างล่างนะครับ
ครับ
ครับ
ประมาณเป็น หมื่นไร่ครับสองหมู่บ้าน
ครับ แล้วท่านคิดว่าจะได้รับผลกระทบอะไรบ้างครับถ้าเกิดบ่อตัวนี้เกิดขึ้นมา
พืชผลทางการเกษตรครับ
ครับ
เรื่องน้ำ
น้ำครับ
เพราะน้ำมันต้องไหลลงลำห้วย
ครับ
ลำห้วยที่
สิ่งแวดล้อมด้วยไหมครับ
จะมาเข้ามาทางหมู่บ้านเนาะผ่านหมู่บ้าน
ครับ
ด้านสิ่งแวดล้อมด้วยไหมครับผม
ครับครับด้านสิ่งแวดล้อมด้วยพอดีก็มีรอยพุทธบาทเนาะอยู่ใกล้ๆแถวนั้นนะ
อืม ครับ
ครับ
ที่ท่านทาง ท่านพระครูแกก็อนุรักษ์ มาตลอดนะครับ
ครับ
ผลกระทบมันใกล้ๆครับมันอยู่ใกล้ๆบริเวณนั้น
ครับ
เรียนถามท่านกำนันนิดนึงนะครับ ทำไมบริษัทที่จะไปทำขุดแร่ดินขาวได้เนี่ยมีการไปกว้านซื้อที่ดินเนี่ยทราบไหมครับว่าจะมีการทำบ่อ ตอนที่จะมีกว้านซื้อที่ดินกันตรงนี้ฮะที่ดินนี้มันไปมีการซื้อขายกันได้อย่างไรครับ
มันเป็นภูเขานะครับท่าน
เป็นได้สัมปทานหรือไงครับ
ครับ
ก็คือรัฐเป็นผู้ให้
ตอนนี้ ตอนนี้ผมก็ไม่รู้เรื่องนะตอนที่แรกเนาะ
ครับ
ครับมันที่แรกมันมี
ในหน้า
ครับครับ
เอ๊ะแล้วจริงๆเรื่องนี้ผ่านการทำประชาวิจารณ์หรือเปล่าครับท่าน
นี่ผมก็พอดีตอนที่ผม เป็นผู้ใหญ่บ้านเนาะ
ครับ
ครับ
แต่หมู่ 7บ้านผมนี่ไม่ผ่านประชาครับไม่ผ่านประชาคมเลย
อืม ก็คือตอนที่ทำประชาคมเนี่ยหรือว่าการรับฟังความคิดเห็นภาคประชาชนเนี่ยก็คือก็ทำในหมู่ที่3ใช่ไหมฮะ
หมู่ 7ไม่รับรู้เลยนะครับ
หมู่7ไม่ได้รับรู้เลย
หมู่ 7คือบ้านสาแพะหมู่ 7นะครับ
ครับ
ครับ
ไม่ หมู่ 3ก็ไม่รับรู้
สรุปหมู่3ก็ไม่ได้รับรู้ในการทำประชาวิจารณ์
ครับอาจจะเป็นแนวทาง ไหนก็ไม่ทราบนะครับเนาะ
ครับ
ถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยคืออย่างนี้ท่านกำนันผมสงสัยมากว่าทำไมมีการกว้านซื้อที่ดินได้จนกระทั่งมีการเปิด
หลายพันไร่อ่า
ขุด แร่ดินขาวขึ้นมาได้เลยเนี่ยนะฮะก็เลยอยากจะถามว่าในฐานะที่ท่านเป็นผู้ใหญ่มาก่อนถูกไหมฮะว่าในประเด็นเนี้ยหลังจากที่มีการเกิดเรื่องนี้ขึ้นมาแล้วเนี่ยนะครับชาวบ้านรวมตัวกันนะครับแล้ว ต้องขออนุญาตต้องเอ่ยนามคือพระท่านเองเนี่ยนะครับก็เป็นแกนนำอีกท่านหนึ่งถูกไหมครับ
ครับผมครับ
ทีนี้ไม่ทราบว่าหลังจากที่ดำเนินการตรงนี้ขึ้นมาแล้วเนี่ยนะครับ การคัดค้านในวันนี้รายการเราเห็นว่ามันมีความสำคัญนะครับก็เลยนำเสนอออกอากาศเลยนะครับทีนี้อยากจะถามว่า จากตรงนี้ไปเนี่ยนะครับท่านกำนันแล้วก็ ตัวพระท่านเองเนี่ยนะครับจะดำเนินการอย่างไรต่อหลังจากที่ มีการร้องเรียนในองค์กรต่างๆเนี่ยจะใช้เวลาสักกี่วันหรือจะให้โอกาส ทางราชการดำเนินการกี่วันถึงจะขับเคลื่อนกันต่ออีกครับ
ก็จะดำเนินการเรื่อยๆครับก็ คือชาวบ้านราษฎร
ครับ
ต้องการ ผืนป่าแห่งนี้คืนนะครับ
ครับ
ครับ
เพราะมันเป็นภูเขาครับภูเขาอยู่บน อยู่เนินบนบ้านนะครับ
ครับ
ครับ
อืม
เป็นต้นน้ำลำธารของ หมู่บ้านนะครับ
ครับ ก็คือเป็นต้นสายน้ำเลยใช่ไหมฮะเพราะถ้าเกิดมีการทำแร่ตรงนี้ขึ้นมา
ครับต้นน้ำจริงๆเลยครับ อีกอย่างก็ผลกระทบรอยพระพุทธบาทที่ท่าน
ครับ
เจ้าวาด แกไป
อืม
พัฒนาอยู่ที่นั่นนะครับ
ครับเอ๊ะท่านพอจะบอกได้ไหมครับว่าเบื้องหลังจริงๆของเรื่องนี้มันเกี่ยวพันกับนักการเมืองยังไงบ้างหรือเปล่า
ผมก็ไม่ทราบนะครับ
ครับ
อ้าวท่านเป็นกำนันท่านไม่ทราบเลยเหรอครับ
ครับผมเป็นกำนันได้ประมาณ2 ปีอยู่ครับ
ครับ
อืม
แล้วท่านออกมาเคลื่อนไหวนี่ก็คืออยากให้รายการเราช่วยยังไงบ้างครับ
ก็อยากจะให้
ขนาดกำนันไม่ทราบเนี่ยนะฮะผม
ครับ วอนอยากให้วอนว่าให้ขอคืนป่านะครับ
ครับ
ครับ จริงๆทางองค์กรเราก็ไปยื่นหนังสือถึงคสช.แล้วนะครับในการผลักดันเรื่องนี้ที่จะให้ลงไป
ใช่ถูกต้อง
ตรวจสอบใช่ไหมฮะ
ตรวจสอบแล้วก็ทำเรื่องนี้ให้มันถูกต้องนะครับเพราะเราก็เป็นห่วงกับเสียงของชาวบ้านที่ร้องเรียนมาถึงองค์กรเราถึง
ครับ
200-300 ท่านเนี่ย
ครับ
นะครับ อย่างนั้นอย่างนี้ดีไหมครับเดี๋ยวเราจะติดตามตรงนี้ให้อีกครั้งหนึ่งนะครับดูว่าทางนายกนะครับปัจจุบัน ท่านจะ
ท่านพลเอกประยุทธ์จะว่าอย่างไง
มีแนวทางอย่างไรในการแก้ไขปัญหาตรงนี้ดีไหมครับท่าน
ครับ
เดี๋ยวคุยกับ ขอสายผู้ใหญ่เนาะผู้ใหญ่หมู่ที่3นะครับ
ได้ครับงั้นผมคุยผู้ใหญ่
ได้ครับยินดีครับ
ครับ
หมู่สามนิดนึงครับ
ยินดีครับเชิญครับสวัสดีครับผู้ใหญ่ครับ
ผมครับ ครับ
สวัสดีครับผู้ใหญ่ครับ
สวัสดีครับผู้ใหญ่ครับ
เดี๋ยวต้องรอแป๊บหนึ่งครับเพราะดีอาจจะช่วงอยู่กำลังเรียกแล้วก็ยื่นโทรศัพท์ให้กับกันนะฮะ
จริงๆประเด็นนี้คุณชัยรันก็อย่างที่เราทางรายการเราได้ถามทางกำนันนะครับเพราะว่าเรื่องของการกว้านซื้อที่ดินจำนวนมากเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
นะครับ
อืม
ผมว่ามันเป็นเรื่องที่ใหญ่
ใช่ครับ
อืม
แล้วชาวบ้านเนี่ยคือที่ภูเขาเนี่ย
ครับ
นะครับมันจะเป็นลักษณะว่าต้องไปดูว่ามันเป็นที่ C1
ครับ
ก็คือ C1 ก็คือเขาเรียกว่าป่าต้นน้ำ
ครับ
ครับ
นะครับป่าต้นน้ำเนี่ยมันเป็นต้นของทานน้ำไหลเลย
ครับ
งั้นในการที่จะซื้อจำนวนมากๆเนี่ยผมคิดสงสัยอย่างว่าทำไมชาวบ้านถึงขายให้ได้
ครับ
อืม
ถูกไหม
อืม ต้องมีนายทุนใช่ไหมฮะต้องมีนายทุนเข้าไป
นี่
นะฮะ
เท่าที่เราทราบจากเอกสารเนี่ยบอกว่าในทุนเนี่ยนะฮะ ซื้อกันเป็นหลายร้อยไร่
เห็น
นะครับ
ทีนี้ไอการซื้อคุณชัยรันนะ
ครับ
ท่านทำธุรกิจคุณชั
ครับ
ยคิดว่าไงฮะ
ในการซื้อในการกว้านซื้อที่ดิน
ใช่
ใช่ของนายทุนนะฮะ
ใช่
ครับ
เอ๊ะสายท่านมายังเนี่ยฮัลโหลครับสวัสดีครับ
ก็
ฮัลโหล
ครับสวัสดี
ครับ
ผู้ใหญ่อยู่ไหมครับ
ครับ
ฮะสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับขออนุญาตแนะนำชื่อหน่อยครับ
ผมผู้ใหญ่คงบุญโชติ กลิ่นฟุ้งนะครับ
ครับ เป็นผู้ใหญ่หม
เป็นผู้ใหญ่บ้านสาแพะหมู่ที่3ครับ
ู่ที่ 3นะครับ
หมู่สามครับผม
ตำบลบ้านสาครับอำเภอแจ้ห่มจังหวัดลำปางครับ
ครับ ท่านพอจะบอกเบื้องลึกหนาบางของเรื่องนี้หน่อยได้ไหมครับว่ามันเกี่ยวข้องกับนักการเมืองหรือว่ามีผู้ในทุนมาเกี่ยวข้องยังไงอะท่าน
คือผมดูแล้วนะฮะว่า
ครับ
ข้อมูลเนี่ยมันเป็นข้อมูลเท็จนะครับ
ครับ
เพราะว่าจากที่ผมมาเป็นผู้ใหญ่บ้าน2 ปี
ครับ
ชาวบ้านส่วนใหญ่เขาไม่รับรู้ว่าจะขุดตรงนี้
อ๋อครับ
ข้อมูลเท็จยังไงครับ
ซึ่งตรงนี้เป็นที่ ต้นน้ำของชาวบ้านที่ใช้ดำรงชีพมาหลายชั่วอายุคนนะครับ
ครับ
อย่างนี้ครับผู้ใหญ่เรียนถามว่าที่ว่าข้อมูลเท็จตอนแรกหมายความว่าเขามีกว้านซื้อว่าจะซื้อทำอะไรกันเหรอครับหรือว่าเป็นข้อมูลเท็จ
ข้อมูลเท็จคือการที่เขาไม่ได้ทำประชาคมชาวบ้านนะครับ
อ๋
ครับ
อ๋อเขาไม่ได้มีการสอบถามก่อนเลยใช่ไหมฮะถาม
อ
ครับ
ชาวบ้านก่อนเลยใช่ไหมครับผม
แล้วเคยไปถามหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไหมครับว่าออกใบสัมปทานมาอย่างนี้ได้อย่างไรออกได้อย่างถูกต้องหรือเปล่าหรือว่ามีการทำประชาวิจารณ์เทียม
ครับ ครับ ครับคือเขาทำครั้งเดียวนะฮะแล้วก็หายไปเลยแล้วอยู่ๆก็โผล่ขึ้นมาอีกผมก็ไม่รู้ก็ไปเห็นอีกทีก็คือเขาสร้างทางไปแล้วนะฮะ
ครับ ครับ
อ๋อ
หน่วยงานไหนอนุมัติ
ตรงที่เขาสร้างทางไปนะครับมันสูงกว่าระดับน้ำทะเล
โอ้
550 เมตรนะครับ
550 เมตร
สูงนะ
ครับ
ครับผม
สูงนะครับ
สูง
ก็เป็นภูเขา
หน่วยงานไหนอนุมัติครับที่มีการสร้างทางให้ พอจะทราบไหมครับ
ครับ
หน่วยงานไหนครับกระทรวงไหนครับที่เข้ามาเกี่ยวข้องเรื่องนี้ครับ
ตอนนี้ผมยังไม่รู้เลยครับเพราะผมเคยไปที่อุตสาหกรรมจังหวัดแต่เราไม่เห็นแฟ้มตรงนี้นะฮะ
ครับ ครับ
เราก็พยายามสืบเสาะหาว่าเขาขุดตรงไหนสุดท้ายเขาเริ่มขุดลงมือประมาณปลายเดือนเมษาที่ผ่านมา
ครับ
ทำทางนะฮะแต่ว่าพอดีมีช่วงคณะคสช.เข้ามานะครับ
ครับ
ครับ
เขาก็ถอนเครื่องจักรกลออกไป
ครับ
อืม
แล้วทางคสช.จังหวัดเขาทราบเรื่องแล้วได้พูดกับชาวบ้านยังไงครับในประเด็นนี้
ตอนนี้ยังไม่มีใครมาพูดกับชาวบ้านนะครับ
ครับ
แล้วผู้ว่าครับ ผู้ว่าราชการ
ผู้ว่าก็ยังไม่มาครับ
ผู้ว่าก็ยังไม่มา
ในอำเภอได้เข้ามาคุยบ้างไหมครับผม
ไม่เคยไม่เข้ามาคุยครับ
ครับ
สรุปก็คือไม่มีหน่วยงานภาครัฐเข้ามาคุยเป็นเรื่องเป็นราวเลยก็ยังปล่อยให้ชาวบ้านค้างเติ่งอยู่อย่างนี้นะครับคัดค้านก็คัดค้านไป
ไม่มีครับไม่มีครับ ครับผมก็กลัวครับผมก็กลัวชาวบ้านว่าจะลุกคือซึ่งมันอาจจะรุนแรงกว่านี้นะครับ
ครับ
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 อืม
ก็ฝากผู้สื่อข่าวด้วยนะเพราะว่าจริงๆแล้วในชุมชนที่ ตำบลบ้านสานะครับที่บ้าน
ครับ
ครับ
สาแพะหมู่3เนี่ยเป็นชุมชนที่เก่าแก่
ครับ
ครับ
ที่สุดของตำบลบ้านสา
ครับ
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 ซึ่งชุมชนก่อนหน้านี้ได้ย้ายหนีออกไปอยู่ที่นิคมนะครับเพราะว่าการสร้างเขื่อนกิ่วลม
ครับ
แต่ว่าตอนนี้ชาวบ้านเนี่ยเคยมีความหวังว่าจะได้อ่างได้น้ำจากเขื่อนกิ่วคอหมา
ครับ
แต่เราก็ไม่ได้นะครับเราก็เหลือแต่ ถ้ามองตามเราเขียนรูปสามเหลี่ยมนะฮะ
ครับ
ตรงสามเหลี่ยมข้างบนนี่นะฮะด้านขวาจะเป็นลำห้วยแนบนะฮะ
อืมฮึ
ซึ่งเป็นต้นน้ำของ พี่น้องบ้านสาแพะหมู่ที่3นะฮะ
ครับ
แต่ด้านซ้ายนี่ก็จะเป็น ลำห้วยคัดเลือดนะฮะของพี่น้องหมู่7ครับ
ครับ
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 ซึ่งถ้าขุดตรงนี้เองเนี่ยทุกอย่างก็คงเกิดปัญหาทั้งหมดฮะข้าวพืชการเกษตร
ครับ อืม
น้ำอุปโภคบริโภคเราคงไม่มีฮะ
ครับก็จะมีผลกระทบ
ครับ
มากเลยใช่ไหมครับผม
อันนี้คือทั้งชีวิตนะครับ
ครับ
ทั้งชีวิตเลยนะครับ
ครับทั้งชีวิตฮะ
ครับแล้วเดี๋ยว
เราก็คงครับ
ทางกลุ่มชาวบ้านนี่จะขับเคลื่อนยังไงต่อฮะ
อะไรนะฮะ
ทางกลุ่มที่ออกมาคัดค้านนี่จะขับเคลื่อนยังไงกันต่อฮะ
คือชาวบ้านที่มานี่ทุกคนมาด้วยความ หวังนะว่าคณะคสช.เอ่ยนะฮะ
ครับ
ผู้ที่มีอำนาจทุกวันนี้น่าจะให้ความเป็นธรรมกับชาวบ้านได้นะครับ
ครับ
เพราะว่าที่ผ่านมานี่ ประเทศไทยเราก็รู้นะฮะว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ครับ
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 แต่คือว่าขั้นตอนต่อไปของชาวบ้านก็คงต้อง เดินเข้าไปพบผู้หลักผู้ใหญ่ให้มากขึ้นนะครับ
ครับ
ครับ
ก็ถ้าเกิดจะเข้ามาพบทางผู้หลักผู้ใหญ่ก็ประสานงานมาได้ที่องค์กรนะครับเราจะได้ช่วยกันขับเคลื่อนเรื่องนี้ด้วยนะครับ
ครับ ครับครับ
ผ่านมาทางพระคุณเจ้าก็ได้นะครับเพราะดูแล้วพระครูท่านก็ตั้งใจแล้วก็เป็นห่วงชาวบ้านตรงนี้มากมาย
ครับครับครับ
ครับ
ใช่
นะครับ
ครับ
ครับงั้นวันนี้เราขอบคุณท่านมากนะครับแล้วเดี๋ยวมีอะไรเราจะติดต่อกลับไป
ครับ ฝากเป็นสื่อขอความเป็นธรรมให้กับชาวบ้านทั้งสองหมู่บ้านด้วยนะครับท่าน
ครับ
ยินดีครับยินดีครับท่าน
ครับผม
ยินดีครับท่านครับ
ผู้ใหญ่ครับ
ครับขอบคุณมากครับผมขอบคุณ
ครับผม ขอบคุณมาก
ครับ
มากครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับ
ฟังแล้วเหนื่อย
ครับ
คืออย่างนี้ฟัง
นะ
มันก็เหนื่อยอะคุณชัยหลันนะเรื่องนี้เนี่ยก็อย่างที่องค์กรพิทักษ์ความธรรมเราได้รับเรื่องขึ้นมา
ครับ ครับ
ครับ
ใช่ไหมแล้วก็มีการขับเคลื่อนซึ่งตอนนั้นเนี่ยเราก็ได้เสนอไปทาง ให้พลเอกยอดยุทธบุญญาธิการเนี่ยนะครับรับเรื่องไปนะครับทีนี้การขับเคลื่อนเนี่ยผมก็แปลกใจอย่างที่กี้เราได้ถามไปว่า
ครับ
จริงๆแล้วการซื้อกว้านที่ดินเนี่ยนะครับจำนวนที่มากพอสมควรเนี่ยนะครับเป็นร้อยๆไร่เนี่ยนะครับมันต้องมีที่มาที่ไป
เป็นร้อยร้อยไร่เนี่ย ครับ
ครับ
นะครับว่าแล้วทำไมชาวบ้านเองเนี่ยไม่รู้เลยหรือ
ครับ
ถูกไหมฮะมีการบังคับซื้อหรือไม่หรือว่ามีการปล่อยข่าวหรือเปล่าอะไรก็ตาม
ครับ
นะครับนั่นประเด็นที่1ประเด็นที่2ก็อย่างที่เราได้คุยกันว่า ตัวกำนันหรือตัวผู้ใหญ่เองเนี่ยเวลาขับเคลื่อนขึ้นมาแล้วเนี่ยนะครับเรื่องเหล่านี้ในการอนุมัติโดยเฉพาะ
ครับ
ป่าพื้นที่เขตต้นน้ำหรือ C1 เนี่ย
ครับ
ครับ
นะครับกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติเนี่ยต้องทราบ
ครับ
ครับ
ถูกไหมว่าเพราะว่ามันเป็นเขตต้นน้ำเลยเนี่ยเป็นสำคัญเลยนะคุณชัยรัน
ครับ
อืม
แต่เรื่องนี้กระทรวงเองกลับไม่มีบทบาทเลยเงียบไปเลย
เอ๊ะพออาจารย์โรจนศักดิ์พูดเรื่องนี้ขึ้นมา
ครับ
ครับผม
ผมว่าเดี๋ยวเราองค์กรเราเนี่ยต้องทำหนังสือถึงกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะเพื่อสอบถามว่ากระทรวงรู้เรื่องนี้หรือเปล่า
ถูกต้อง
ครับ
แล้วปล่อยใบอนุญาตออกมาได้อย่างไร
ใช่ซึ่งกระทรวงนี้เนี่ยก็คงต้องไปถามท่านพลเอก
ครับ
ดาว์พงษ์รัตนสุวรรณรู้สึกท่านจะนั่งกระทรวงนี้นะ
ครับอันนี้ไม่แน่ใจนะฮะก็เดี๋ยว
ถ้าจำไม่ผิดนะฮะ ก็คงต้องฝากท่านไปดูเรื่องนี้ด้วยแหละเพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญป่าต้นน้ำเนี่ยมันเป็นเรื่องที่อันตราย
ครับ ครับ ครับสำคัญครับผม
นะครับ
ที่สำคัญคือผมเป็นห่วงชาวบ้านไงเพราะว่าการที่ถูกหลอกให้ขายที่ดินไปในราคาถูกๆเนี่ย
แล้วก็ ครับใช่ จากฟังที่สัมภาษณ์เนี่ยชาวบ้านบอกเดือดร้อนมากใช่ไหมครับทั้งชีวิต
ครับ เดือดร้อนใช่ครับ
<laughs> นะครับ น่าเป็นห่วงนะครับตรงนี้นะครับ
ก็อย่างที่ข่าวเป็นข่าวขึ้นมาตรงนี้เนี่ยคุณชัยรัน
ครับ
ผมก็
ผมดูในแผนที่ที่ท่านมอบมาให้ในหนังสือในเล่มเนี่ยนะฮะ
ครับ
เรามีห้วยน้ำเยอะมากเลยนะฮะ
ครับ
ห้วยมะไฟห้วยกิ่วหาเหมือนตะกี้ที่ท่าน ผู้ใหญ่บ้านพูด
ครับ
ใช่
นะครับแล้วก็ห้วยเยอะ ห้วยพระบาทเอ่ยห้วยต้นยางเอ่ย
ครับ
ถ้าตรงนี้
คือ มันกลัวตรงอย่างคุณชัยรันจะได้ว่าเพราะเหมือนกับทางลำปางเนี่ยมันก็จะมีเรื่องของเหมืองแร่เข้ามาเกี่ยวข้องอยู่แล้ว
ครับ
ครับ
ทีนี้พอมันมีเรื่องของการซึมของน้ำนี่แหละ
ครับ
ที่จะเป็นปัญหาในอนาคตนะครับเราเห็นตอนที่เราอยู่ในอนุกรรมาธิการพลังงาน
ครับ
คุณชัยรันก็ได้ไปที่ลำปางไปดูเกี่ยวเรื่องอะไรนะ ตอนนั้น
ที่โรงไฟฟ้าแม่เมาะนะครับก็ไปดูเรื่องชาวบ้านร้องเรียนมาเรื่องการได้รับผลกระทบเกี่ยวกับโรงไฟฟ้าแม่เมาะกับชุมชนในรอบบริเวณแถวนั้นนะครับปัญหาก็เยอะมากมายและถ้าเกิดเหมืองแร่นี้เกิดผมก็คิดว่า
ครับ ใกล้เคียงกันไหม
น่าจะใกล้เคียง
ผลกระทบในการได้รับความเดือดร้อนชาวบ้าน
น่าจะมี
ใกล้เคียงครับอันนี้ 2 หมู่บ้านขั้นต่ำแล้วนะฮะเรายังไม่รู้ว่าหมู่บ้านอื่นเนี่ยได้รับผลกระทบหรือเปล่า
น่าจะมีผลกระทบเยอะ ครับ ครับ
ใช่
แต่อย่างที่ก็แปลกใจว่าเอ๊ะทำไมการเปิดรับฟังความคิดเห็นภาคประชาชนเนี่ยถึงทำแค่ครั้งเดียว
อืมถือว่าน้อยมากนะครับ
แล้วปล่อยผ่านได้ยังไง
คือที่แปลกใจเข้าไปอีกก็คือคสช.เองเนี่ยเข้าไปดู
ครับ
เสร็จแล้วบริษัทหยุดก่อสร้าง
อือฮึ ครับ
ครับ
ถอนเครื่องจักรออกไป
ครับ
แต่กลับเงียบเลยนะครับตรงนี้ก็คงต้องฝากนายกท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอีกละ
ครับ
แต่ว่าลองไปตรวจสอบว่าคสช.ที่จังหวัดลำปางเนี่ยลงไปตรวจสอบเรื่องนี้แล้วทำไมมีการรายงาน ทางขึ้นตรงมาทางหน่วยงาน จังหวัดหรือเปล่าหรือหน่วยงานทาง
ครับ
ฐานบกหรือไม่
ครับ
นะครับเพราะเรื่องนี้เนี่ย นะครับหลายฝ่ายก็ให้ความสำคัญ
ครับ
อือฮึ
โดยเฉพาะจริงๆแล้วเนี่ยถามว่าอย่างที่คุณชัยรันได้พูดไปว่ามีนักการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้อง
ครับ
นะครับหรือไม่นั้นมันก็ต้องมีการตรวจสอบ
ครับ
ครับ
เพราะธุรกิจอย่างนี้เนี่ยนะครับมันไม่ใช่ว่าพ่อค้านักธุรกิจรายย่อยไปทำคุณชัยรัน
ครับ
ครับ
นะครับเพราะคนที่จะขอสัมปทานเหมืองแร่ได้เนี่ย
มันต้องเป็นนายทุนกับนัก
มันต้อง
ครับใน
การเมือง
นัก
ทุน
หรือข้าราชการอดีต
การเมือง ต้องร่วมด้วยช่วยกัน
ใช่ต้องร่วมด้วยกัน
ครับ
นะฮะ
เพราะว่าถือว่าทุกฝ่ายมีผลประโยชน์งั้นเดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะครับแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าเราก็คงมาคุยกันในเรื่องของมวลรวมของรายการในวันนี้นะครับ
ครับผม สรุปประเด็นสุดท้ายไปนะครับ
ครับพบกันช่วงหน้าครับ